เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รีวิวอะไรวะละกันนะครับ เป็น เป็นคลิปที่จะพูดถึง Samsung S ยี่สิบสาม Ultra นะครับ เครื่องนี้ อันนี้ผมใช้ iPad Pro ถ่ายนะครับ ก็กล้องหน้าคุณภาพอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายก็ขออภัยด้วยนะฮะ เน้นคอนเทนต์ละกันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงรีวิวสั้นๆนะครับ คือก็คือเป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะครบครันมากๆ แล้วก็ เอ่อแต่ว่าวันนี้ผมคงจะใช้น้องเขาเป็นเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะขายแล้วนะฮะ ก็วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ผมซื้อมาวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็ประมาณ สิบเอ็ด เดือนพอดีไม่ครบปีดีนะครับ ก็ตัดสินใจขายนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยช้ากว่านี้เนี่ยราคามันจะเริ่มตกแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรีบปล่อยก่อน แล้วก็ เดี๋ยวคงต้องหามือถือสำรองใช้นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะใช้เครื่องไหน <laughs> ชีวิตแบบไม่มีมือถือจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็รอติดตามชมได้ หยอกๆ <laughs> ก็ขายอันนี้เลยนะครับ เอ่อผมยังไม่ได้ใช้ของข้างในเลย มันก็มีแค่สายนั่นแหละไม่ได้ใช้นะครับ ผมมีสายชาร์จเยอะอยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดคร่าวๆกว้างๆว่าประสบการณ์ใช้งานเป็นยังไงบ้าง ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไปเคลม Samsung Care Plus มาแล้ว เปลี่ยนหน้าจอด้านหน้านะครับ แล้วก็ ฝาหลังนะครับกระจกด้านหลังก็คือรวมถึงเลนส์กล้องด้วย คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ นอกจากว่า ข้างหลังเนี่ยผมไปดันไปทำเลนส์กล้องเป็นรอยนะครับ ไปวางสักที่หนึ่งแล้วก็โดนขูดเนี่ยแหละ มันก็เป็นรอย ผมก็เลยไปอ้างๆอ่ะว่าแบบมันมีผลมีผลต่อการใช้งานกล้อง เขาก็ยอมเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่ามี Samsung Care Plus ก็คุยง่ายหน่อย เปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นรอยแบบ รอยขอบเครื่องอะไรเงี้ย คือหมดสิทธิ์นะครับ ยาก แต่พอดีมันเป็นเลนส์กล้องมันก็พอคุยกันได้ไง แบบเอ้ยมันมีผลต่อการถ่ายรูปนู่นนี่นั่นก็อ้างๆไปเขาก็ไม่ได้อยากจะเถียงกับเรามั้งก็คงให้ไปนะครับ กระจกหน้าเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า เอ่อของผมมาอยู่ๆมันก็มีจุดแดงๆขึ้นนะแต่ผมจะเอาคลิป insert คลิปให้ดูนะ มันเป็นแบบเนี้ย ไปศูนย์ Samsung มาเมื่อเช้า ไม่เป็น กลับบ้านมาเท่านั้นแหละครับ เป็นเลย มันตีนเกิน <laughs> เห็นไหม นี่ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นตอนจออยู่นิ่งๆนะ ถ้าจอเลื่อนนี่มันก็ไม่เป็นนะ เท่าที่สังเกต นะ ไม่ใช่แสงเงานะ เป็นจริง เห็นไหม เอ่อซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะอยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมา คือมันเริ่มเป็นประมาณสัก ช่วงใช้มาประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ เริ่มเห็น แล้วพอพักหลังๆเนี่ยสักสิบเดือนเนี่ยมันมันเป็นแทบจะตลอดเลยนะครับ เวลาผมมาสังเกตนะครับ เวลามันเกิดขึ้นเนี่ย คือมันจะเกิดขึ้นตอนที่หน้าจอมัน ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็คือแบบเปิดภาพนิ่งนิ่งไว้หรือว่าเป็นเมนูนิ่งๆอะไรเงี้ยครับ มันจะขึ้นแป๊บๆแดงๆขึ้นมา ก็เลยไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจอก็ ติดต่อเข้าไปแล้วก็รอพักประมาณ สี่ วันนะถึงจะได้เขาจะโทรมาว่ามีอะไรจะเข้าไปเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้เวลาเปลี่ยนประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับก็ยังไงลองติดต่อนัดกันไปก่อนถ้าเกิดใครจะเคลม Samsung Care Plus นะครับ เอ่อผมก็หลังจากที่เปลี่ยนจอมาเนี่ยก็ก็ตั้งขายเลยนะครับถามว่าน้องเขามีปัญหาอะไรไหมนะครับไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้ไม่พอใจอะไรตรงไหนเลยนะครับพอใจทุกอย่างแต่ว่าพักหลังเนี่ยรู้สึกว่ากล้อง จะไม่ได้สวยเหมือนตอนที่ผมใช้ช่วงแรกๆอันนี้ไม่ได้คิดไปเองไปไม่แน่ใจนะครับอาจจะคิดไปเองก็ได้เอ่ออุปทานหมู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่ากล้องมันไม่ค่อยสวยอ่ะโดยเฉพาะตอนถ่ายกลางคืนนะครับ ยิ่งเทียบกับ iPhone สิบสี่ Pro Max ของแฟนผมเนี่ยแบบต่างกันเยอะอ่ะคือ Samsung เอ่อคือ iPhone ดีกว่าเยอะนะถ่ายกลางคืนแต่ถ่ายกลางวันเนี่ยก็ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมก็ชอบ Samsung อย่างที่เคยบอกไปนั่นแหละมันดีทุกอย่างนะครับผมไม่ค่อยได้เอาไปเล่นเกมแล้วเพราะว่าผมใช้ iPad Pro ในการเล่นเกมมันมันดีกว่าเยอะจอมันใหญ่กว่าอาจจะแก่แล้วมองไม่ค่อยชัดแล้ว ชอบจอใหญ่ๆนะครับอันนี้มันก็จอใหญ่แหละแต่ว่าผม จะใช้ดู YouTube ซะมากกว่านะครับเวลาไปนู่นไปนี่มันพกพาสะดวกกว่า iPad Pro นะครับจอมันใหญ่ครับอันนี้ก็ไปนู่นไปนี่คือไม่ใช่อะไรนะปะก็คืออยู่ในบ้านนั่นแหละไปล้างจานไปซักผ้าไปทำความสะอาดเนี่ยก็คือยกไปได้ทุกที่นะครับแล้วก็พักหลังเนี่ยใช้เป็นหูฟังบลูทูธมันก็สบายขึ้นเยอะนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เอาจริงๆมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าใครเคยเจอหรือเปล่าคือบางทีอะเวลาเราเล่นเล่นเล่นเพลงหรือว่าเล่น YouTube YouTube Music อะไรเงี้ยอยู่ๆมันชอบหยุดเองอะผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับไม่รู้เป็นเพราะนาฬิกาหรือเปล่าหรือเป็นเพราะไปออก gesture คำสั่งอะไรแปลกๆหรือเปล่ามันก็เลยหยุดไปนะครับแต่ว่าผมยังหาสาเหตุไม่ได้บางทีมันก็หยุดไปเองก็ต้องมานั่งกด play ใหม่อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับอันนี้ใครใครทราบก็รบกวนแจ้งผมหน่อยนะครับเพราะว่าผม ไม่รู้สาเหตุจริงๆนะครับแล้วก็มันก็ค่อนข้างหงุดหงิดบางครั้งนะครับ อืม ก็เป็นบ่อยอยู่นะประมาณวันละครั้งอะไรเงี้ย นอกนั้นก็มีปัญหาอะไรดีครับดีทุกอย่างเรื่องเสียงเนี่ยผมอาจจะคอมเมนต์ได้ไม่เยอะนะเพราะว่าผม เอ่อไม่มีตัวเปรียบเทียบละกันแต่ถามว่าเปรียบเทียบกับ iPad Pro อ่ะมันชัดนะครับว่า iPad Pro เสียงดีกว่าเพราะว่าลำโพงมันใหญ่กว่าไงมันก็ดังกว่ากระหึ่มกว่าเงี้ยมันก็ธรรมดาเนาะส่วน อันอื่นเนี่ยก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับปกติดี ส่วนปากกาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ถามว่ามีแล้วมันอุ่นใจไหมอุ่นใจนะครับเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันแบบ นอกจากจะใช้ไอ้ Palm Gesture แล้วเนี่ยชูห้านิ้วหรือว่า คำสั่งอื่นในการถ่ายรูปเนี่ยมันก็สะดวกมากๆแต่การมีปากกามันก็ช่วยให้เราสั่งกดถ่ายได้เลยเช่นเดียวกันนะครับก็สะดวกเหมือนกัน นะครับ โดยรวมเนี่ยเครื่องนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเทียบกับ Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยก็จริงๆการใช้งานไม่ได้ต่างกันมากนะครับความเร็วแต่ความร้อนเนี่ยผมก็ยังต้องชื่นชมนะช่วงแรกก็ไม่ร้อนเลยนะครับแต่พักหลังนี้เริ่มร้อนบ้างเหมือนกันไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่า มันช่วงหน้าร้อนหรือเปล่านะครับช่วงประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่คือคือร้อน นะครับบางครั้ง แล้วก็ช่วงนี้จริงๆก็ร้อนคือหน้าหนาวไทยก็ไม่มีจริงนะนึกออกไหมแต่มันก็ยังร้อนอยู่นะครับ ก็เอ่อไม่รู้จะพูดอะไรคือถ้าเกิดคนใช้งานทั่วไปนะสบายๆเลยหายห่วงแล้วก็เรื่องวิดีโอเนี่ยผมอาจจะถ่ายน้อยหน่อยนะครับช่วงนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรลงช่อง แล้วก็ พอดแคสต์ที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งกับมือถือนะครับ ใช้คอมล้วนๆ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากมายนัก นอกจากก็เป็นมือถือที่ดีแล้วก็ครอบคลุมทุกด้าน อ่า ไม่มีผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดซื้อไปใช้นะครับ ยิ่งมือสองตอนนี้นี่ราคาตกไปเยอะนะครับ ลดไปแบบหมื่นบวกหมื่นกว่าๆเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่จะหามือสองไปใช้ในช่วงนี้นะครับ ก่อนที่ S ยี่สิบสี่ Ultra จะเปิดตัวเนี่ยในอีกอาทิตย์ข้างหน้านะครับ ผมก็ขายทิ้งก่อนที่มันจะเปิดตัวสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะเอาเป็นต้นทุนนี่แหละไปไปจองไปซื้อนะครับ ยังไงก็รอติดตาม หลังจากที่ผมใช้ S ยี่สิบสี่ แล้วจำความรู้สึกนี้นะครับ เราไปเปรียบเทียบกับ S ยี่สิบสาม อันน่าน่าจะทำเป็นคลิปให้ดูหนึ่งคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมกับน้อง S ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะ S ยี่สิบสาม Ultra เป็นเครื่องหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับ แต่ต้องจากแล้วน้องขาวขาวครีมสุดเนียนนะฮะ ผมใส่เคสด้วย จริงอยากจะถอดเคส แต่ว่าตอนนี้ถ่ายโอนข้อมูลอยู่นะครับ ถอดไม่ได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าเครื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ รอติดตามนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ